สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันอีกแล้วนะคะ ยังอยู่กับดิฉันทัศนีดงแสงแล้วก็ทีมงานค่ะ ช่วงนี้ค่ะจะนำข่าวสารดีๆนำมาฝากค่ะ โดยทางจังหวัดอุดรธานีก็ได้มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ ศาลาวัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวงตำบลมะแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทั้งนี้เนื่องจากมูลนิธิรวมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพุทธศักราช 2556 โดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 99 รูปทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม 2555 ถึงเดือนธันวาคม 2556 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมูลนิธิรวมจิตน้อมเกล้าได้ขอความร่วมมือกระทรวงมหาดไทยแจ้งให้ทุกจังหวัดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 20 มีนาคม 2556 ซึ่งจังหวัดอุดรธานีได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขึ้นโดยมีข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนหลาย ค่ะก็เป็นโครงการดีๆที่ทางจังหวัดอุดรธานีได้จัดขึ้นนะคะเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ในช่วงหน้าช่วงนี้สวัสดีค่ะ